สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์มด วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการพัฒนาทักษะการออกแบบอัลกอริทึมที่ดี แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าการพัฒนาอัลกอริทึมซึ่งก็คือวิธีการแก้ปัญหาเนี่ย มันไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวว่าทำดังต่อไปนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราจะสามารถสร้างอัลกอริทึมที่ดีออกมาได้ ในส่วนนี้แหละครับที่เราจะพูดกันว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เพราะว่าความรู้เนี่ยมันจะถูกจำกัดเอาไว้ด้วยของที่เราสร้างไว้แล้ว การที่เราจะคิดหาวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆก็ต้องใช้จินตนาการ แต่ถ้าผมจะพูดว่าวิธีการทำอัลกอริทึมที่ดีก็คือใช้จินตนาการเข้าไปเยอะๆมันก็ดูจะไม่เป็นประโยชน์อะไรกับวิดีโอนี้เท่าไหร่ ดังนั้นผมจะเสนอแนวทาง สาม แนวทาง ซึ่งแต่ละแนวทางจะมีมุมมองที่เกี่ยวข้อง สาม มุมมอง ในการที่เราจะสามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นนักออกแบบอัลกอริทึมที่ดีได้ โดย สาม มุมมองที่เกี่ยวข้องกับแต่ละแนวทางนั้น คือมุมมองด้านทางเทคนิค มุมมองที่ผมเรียกว่ามุมมอง internal ก็คือตัวผู้ออกแบบเอง แล้วก็มุมมองแบบ external ก็คือมุมมองในเชิงสังคม เอาละ เราก็มาเริ่มกันเลย การออกแบบอัลกอริทึมเนี่ยครับ ในในหนึ่งมันก็คล้ายๆกับคณิตศาสตร์ ก็คือถ้าเกิดว่าเราปรับหัวปรับสมองตัวเองเนี่ยให้เคยชินกับการคิดเลข เราก็จะสามารถทำคณิตศาสตร์ได้ดี ถ้าเกิดว่าเราปรับหัวปรับสมองของเราให้คิดอย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอน สมองของเราก็จะสามารถออกแบบอัลกอริทึมได้ดีขึ้น ดังนั้นสิ่งแรกที่เราควรจะทำก็คือ เราจะต้องฝึกออกแบบอัลกอริทึมบ่อยๆ แล้วเราจะฝึกได้ยังไง อัลกอริทึมเนี่ยคือวิธีการแก้ปัญหา ดังนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือการรู้ถึงปัญหา ไอ้การรู้ถึงปัญหาเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดกันทางเทคนิคก็คงจะเป็นอะไรที่ไม่ยาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะลองแก้ปัญหาทางเทคนิคเนี่ย เราก็จะเจอโจทย์ปริศนาในเชิงคณิตศาสตร์มากมายที่เราสามารถหามาฝึกซ้อมแก้ไขได้ ดังนั้นถ้าเราว่างๆอยู่อย่างเช่นตอนที่นั่งรถก็ลองฝึกสมองด้วยกันหาวิธีแก้โจทย์บางอย่าง อย่างเช่น หาจำนวนเฉพาะ เราจะหาจำนวนเฉพาะได้ยังไง เราจะต้องเอาเลขอะไรไปหารเลขอะไรกี่ครั้งทำยังไงต่อ ถ้าเกิดว่าเราลองปรับมุมมองมาเป็นมุมมองของตัวผู้ออกแบบเอง การที่เราจะรู้ถึงปัญหาได้เนี่ย เราจะต้องพัฒนานิสัยอย่างหนึ่งของตัวเอง นั่นคือนิสัยขี้เกียจเชิงผลิตแต่ว่าขยันในเชิงสร้างสรรค์ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจในเชิงผลิตแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ชอบทำงานอะไรที่ต้องซ้ำซากแล้วก็ใช้เวลา แล้วด้วยความขยันในเชิงสร้างสรรค์ก็จะทำให้เราหาวิธีการที่จะทำงานให้ดีขึ้นกว่าเดิม ก็คือเป็นการฝึกแก้ปัญหา แล้วทางด้านมุมมองของสังคมเกี่ยวกับการรับรู้ปัญหา ผู้ออกแบบก็ควรที่จะพาตัวเองไปอยู่ในสังคมแห่งความคิดสร้างสรรค์ แล้วสังคมแห่งความคิดสร้างสรรค์นี่มันคือสังคมยังไง สังคมแบบความคิดสร้างสรรค์นะครับก็คือสังคมที่ชอบคิดชอบหารือยอมรับปัญหาเวลาที่เจอปัญหา เห็นการค้นหาวิธีการแก้ปัญหาเป็นส่วนหนึ่งของความบันเทิง สังคมแบบนี้ครับที่ผู้ออกแบบอัลกอริทึมที่ดีควรจะไปคลุกคลีอยู่ด้วย ซึ่งตอนนี้เราก็จะมีสังคมแบบนี้อยู่ในโลกออนไลน์เต็มไปหมด ในขณะเดียวกันผู้ออกแบบอัลกอริทึมที่ดีก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงสังคมประเภทที่รังเกียจปัญหา เจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ซ่อนไว้ใต้พรม ไม่มีการยอมรับปัญหา เพราะสังคมประเภทนี้ก็จะไม่บ่มเพาะลักษณะนิสัยความคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่ในตัวผู้ออกแบบอัลกอริทึม แล้วหลังจากที่ผู้ออกแบบอัลกอริทึมเนี่ยได้นำตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ที่สามารถสำรวจปัญหาและหาทางแก้ได้อยู่เป็นนิจแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องเรียนรู้เครื่องมือที่จะใช้ในการแก้ปัญหา นักออกแบบอัลกอริทึมที่ดีจะต้องรู้จักว่าตัวเองมีเครื่องมืออะไรบ้างในการที่จะออกแบบอัลกอริทึมซึ่งนั่นก็จะนำไปสู่ทางเทคนิค ก็คือท่านจะต้องเรียนรู้ภาษาเขียนโปรแกรมประเภทต่างๆ รวมทั้งโปรแกรมเครื่องมืออัลกอริทึมที่คนอื่นใช้ อัลกอริทึมที่คนอื่นคิดที่เราสามารถดึงมาใช้ของเราได้ framework ต่างๆ ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ถึงขนาดชำนาญมาก แต่เราต้องรู้ว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไร มีข้อจำกัดอะไร เพื่อเป็นทรัพยากรเอาไว้ให้เราออกแบบอัลกอริทึมโดยใช้ของพวกนี้ แล้วในมุมมองของตัวผู้ออกแบบเองเนี่ยก็ควรจะสร้างเสริมนิสัยให้เป็นคนชอบเล่น ชอบค้นหา หางานอดิเรกอะไรแปลกๆแบบที่เราไม่เคยทำมาทำบ้าง ซึ่งการลองเล่นที่หลากหลายจะมีผลดีต่อการพัฒนาสมองของท่าน แล้วก็จะเป็นการเปิดโลกเปิดจินตนาการทำให้เราสามารถมองเห็นแนวทางในการแก้ปัญหาหลายๆแบบได้ ถ้าในขณะที่ดูวิดีโอนี้อยู่ท่านยังไม่รู้ว่าท่านจะหางานอดิเรกอื่นอะไรที่ไม่เคยทำผมแนะนำให้ท่านลองศึกษาเกี่ยวกับมายากลส่วนจากมุมมองของสังคมแล้ว ผู้ออกแบบควรจะอยู่ในสังคมที่นิยมแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องเทคโนโลยี วิทยาการต่างๆ เพื่อให้ผู้ออกแบบสามารถสัมผัสกับความคิดมุมมองใหม่ๆได้ แล้วก็ได้รับรู้ปัญหาที่คนอื่นเขาไปเจอแล้วก็กำลังหาทางแก้ แม้แต่ปัญหาเก่าๆที่เคยแก้ไปแล้ว สังคมที่ส่งเสริมเรื่องความคิดสร้างสรรค์เนี่ยก็อาจจะยังหาทางแก้ที่ดีกว่าวิธีที่เคยใช้มา แล้วยิ่งเรามีส่วนร่วมกับสังคมแบบนี้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะเห็นวิธีการเห็นเครื่องมืออื่นๆที่นักออกแบบอัลกอริทึมหลายๆคนทำกัน และแนวทางที่สามซึ่งก็คือเข้าใจเรื่องสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมนี่ไม่ใช่สิ่งแวดล้อมนะครับแบบไม่ใช่โลกร้อน แต่นักออกแบบอัลกอริทึมที่ดีเนี่ยควรจะรู้เรื่องสภาพแวดล้อมของปัญหาต่างๆ อย่างเช่นในทางเทคนิคเนี่ยเราก็ควรที่จะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆที่มันเปลี่ยนไปทุกวัน ตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีปัญหากับการใช้เว็บไซต์ แล้วเราต้องการที่จะพัฒนาอัลกอริทึมขึ้นมาแก้ปัญหาพวกนั้น เราก็ควรจะต้องศึกษาก่อนว่าเว็บไซต์มันมีลักษณะสภาพแวดล้อมของเว็บไซต์อย่างไรบ้าง อย่างเช่นการติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์เขาติดต่อกันยังไงใช้โปรโตคอลอะไรมีโครงสร้างอะไรในหน้าเพจบ้าง ซึ่งสภาพแวดล้อมของเว็บไซต์ก็คงจะไม่เหมือนกับสภาพแวดล้อมของ virtual reality ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ ดังนั้นนักออกแบบที่ดีจึงต้องเรียนรู้สภาพแวดล้อมของปัญหาหลาย ๆ แบบ แล้วเราจะเรียนรู้สภาพแวดล้อมพวกนี้ได้ยังไง ก็จะมาถึงมุมมองตัวนักออกแบบเอง ซึ่งผมก็แนะนำได้ว่าถ้าเอาอย่างง่ายๆเลยก็คือให้ท่านเรียน Computer Science หรือถ้าเกิดท่านไม่สามารถไปเรียนสาขาอย่าง Computer Science ได้เนี่ย ท่านอาจจะหาหนังสือประเภท Data Structure มาอ่าน หรือศึกษา Design Pattern ซึ่งของพวกนี้ก็มีแพร่หลายอยู่บนอินเทอร์เน็ต ทั้งนี้ก็เพื่อให้เข้าใจสภาพแวดล้อมของการแก้ปัญหาและการพัฒนาอัลกอริทึมที่เหล่าบรรดานักพัฒนาอัลกอริทึมมืออาชีพทั้งหลายแหล่เขาทำกันมา การที่เรารู้เรื่องพวกนี้แล้วก็เข้าใจพวกนี้เราอาจจะสามารถปรับใช้รูปแบบคล้ายๆกับเขาเข้ากับการออกแบบอัลกอริทึมของเราได้ ส่วนในทางสังคมผมอยากจะแนะนำให้ท่านไปคบค้าสมาคมกับพวกเนิร์ดที่เกี่ยวข้องกับทางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีหรือวิทยาการอะไรทำนองนี้ เพราะว่างานอดิเรกของคนกลุ่มนี้มักจะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาอัลกอริทึม นั่นจะทำให้เรามีเพื่อนที่ร่วมกันฝึกพัฒนาอัลกอริทึม หรือถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มาพัฒนากับเรา เขาอาจจะช่วยเราขัดเกลาอัลกอริทึมที่เราพัฒนาขึ้นมาได้ และทั้ง สาม แนวทางที่ผมกล่าวไป ก็คือแนวทางซึ่งอาจจะออกเชิงนามธรรมนิดนึง แต่ก็น่าจะสามารถทำตามได้ เพื่อให้ท่านพัฒนาทักษะการออกแบบอัลกอริทึมที่ดีในอนาคต สรุปว่า สาม แนวทางที่ผมเสนอไปก็คือ ให้ท่านศึกษาปัญหาด้วยการลองแก้ปัญหาทางเทคนิค อย่างเช่นปัญหาทางคณิตศาสตร์ พร้อมพัฒนาลักษณะนิสัยที่ทำให้เรารับรู้ปัญหาได้เร็วขึ้น แล้วก็นำตัวเองไปอยู่ในสังคมที่ชอบแก้ปัญหามากกว่าเอาปัญหาไปเก็บซ่อนไว้ หลังจากนั้นก็ให้เรารู้จักกับเครื่องมือที่ใช้ในการแก้ปัญหาได้ ซึ่งในทางเทคนิคก็คือการเรียนรู้ภาษาเขียนโปรแกรม framework ใหม่ๆ โปรแกรมใหม่ๆ พร้อมกับสร้างเสริมลักษณะนิสัยของตัวเองให้กลายเป็นคนชอบเล่นชอบค้นหา เปิดโลกเปิดจินตนาการตัวเองบ่อยๆ และอย่าลืมนำตัวเองไปอยู่ในสังคมที่ชอบแลกเปลี่ยนความรู้ในเชิงเทคโนโลยีแล้วก็วิทยาการ สุดท้ายคือการศึกษาให้เข้าใจถึงสภาพแวดล้อมว่าสภาพแวดล้อมในทางเทคนิคของปัญหาที่ปกติเราจะหาทางแก้เนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร เพื่อให้เข้าใจถึงสภาพแวดล้อมแบบนั้นได้ง่ายๆ ท่านอาจจะไปลงเรียน Computer Science หรือศึกษาเกี่ยวกับ Data Structure แล้วก็ Design Pattern และอย่าลืมไปคบค้าสมาคมกับพวกเนิร์ดที่เป็นด้านเกี่ยวกับวิทยาการวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีต่างๆ เพราะเราสามารถแลกเปลี่ยนมุมมองความเห็น แล้วก็ร่วมกับพวกเขาขัดเกลาอัลกอริทึมของเราให้ดียิ่งขึ้นได้ ลองทำสามประการนี้ดู แล้วท่านจะเห็นพัฒนาการด้านความคิดการแก้ปัญหาที่เป็นระบบ แล้วสามารถออกแบบอัลกอริทึมที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้ ถ้าท่านเห็นว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์โปรดกดไลค์และ Subscribe มีคำถามข้อสงสัยข้อเสนอแนะประการใดโปรดลงความเห็นไว้ในกล่องคอมเมนต์ แล้วอย่าลืมว่าอย่าถูกขังอยู่ในตำรา ผม jarnMod ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ